สวัสดีจ้าสาว สวัสดีแก๊งขุมตาดำเด้อจ้า มื้อนี้เป็นมื้อหมานปากจ้า มีเจ้าภาพมาเลี้ยงแจ่วฮ้อน เฮาก็ซื้อหมูแล้วก็ผักมาเฮ็ดแจ่วฮ้อนกินเอง เฮ็ดแบบนี้ประหยัดจ้า ทั้งได้หลาย กินได้หลายคน อิ่มกันเบิดบ้าน ใช้งบประมาณ500 บาท ในการซื้อวัตถุดิบมาเฮ็ดแจ่วฮ้อนในมื้อนี้ สาวก็ได้รับหน้าที่รับบทบาทเป็นแม่ครัวคือเก่าล่ะจ้า สำหรับน้ำจิ้มแจ่ว สาวก็สิเอาน้ำซุป แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดอง น้ำมะขามเปียก แล้วก็ข้าวคั่วหัวหอม ปรุงรสตามใจชอบเลยจ้า มักหวานก็ใส่หวาน มักขมก็ใส่ขม นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งไฟขึ้นบาดนี้ ก่อนที่สิกินก็ต้องมีน้ำลำไยแหน่ล่ะเนาะ มันจั่งสิแซ่บ เอาจักเป๊กจักจวดก่อนเด้อ นี่จ้า เป็นเนื้อหมูที่เฮาหมักไว้เรียบร้อย เอาใส่ในกระทะเลย ใส่วุ้นเส้นจักหน่อย ซดน้ำฮ้อนๆ น้ำซุปสมุนไพรแซ่บๆ จ้า เฮ็ดกินเองแบบนี้ ประหยัดกว่าไปนั่งกินในร้านเด้อ มาเด้อจ้า มากินแจ่วฮ้อนสมุนไพรนำกันจ้า แซ่บๆ จวดๆ จ้า